สวัสดีค่ะนะคะก็สวัสดีกันอีกคลิปหนึ่งนะคะครูฤชุกร ตรุณจันทร์ค่ะตำแหน่งผู้อำนวยการภาคนะคะ ภายใต้โครงการสินเชื่อเพื่อเกษตรกรเครดิตสินค้าทางการเกษตรแบบแปลงใจของเราค่ะนะก็อยากจะพูดคุยนะเน้นย้ำนะถึงพี่น้องเกษตรกรไทยทั่วประเทศค่ะ นะคะในเรื่องของการทำการเกษตรนะที่ผ่านมานะเชื่อว่าในแทบจะทุกๆกลุ่มชนิดพืชเลยฮะวิ่งแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุค่ะแก้ไขปัญหาได้ไม่ตรงจุดนั่นเองนะทำให้เกิด รายจ่ายนะทำให้เกิดต้นทุนที่บานปลายค่ะนะเพราะว่าท่าน โฟกัสนะโฟกัสผิดจุดนั่นเองค่ะนะท่านเคยได้พิจารณาแล้วก็ ลองมองย้อนนะกลับมาดูถึงต้นเหตุหลักๆหรือไม่นะคะจริงๆแล้วนะคะสาเหตุหลักเลยที่เกิดขึ้นนะกับต้นพืช นะคะที่ทำให้พืชไม่แข็งแรงนะคะก็มาจาก ดิน ดินคือชีวิตของพืชฮะ ดินคือ ชีวิตของต้นพืช นะดินไม่โกหกพืชไม่โกหกค่ะเมื่อเขามีความป่วยนะมีความป่วย ดินป่วยส่งผลไปถึงพืชป่วยด้วยฮะ นะนี่เองฮะ ท่านได้ดูแลดินดีหรือยังนะดินที่ดีคุณจะต้อง อุดมไปด้วย แร่ธาตุอาหารที่ครบถ้วนนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของธาตุอาหารหลักนะแล้วก็อย่าลืมว่าธาตุรองธาตุเสริมก็มีความสำคัญที่จะทำให้พืชมีความแข็งแรง แล้วก็ผลผลิตสมบูรณ์ นะตัวพืชเองเนี่ยถ้าพืชแข็งแรงเชื่อได้ว่านะ ตัวเขาสามารถที่จะทนทาน นะทั้งศัตรูพืช แล้วก็ ตัว สิ่งที่จะนะ โรคเชื้อโรคต่างๆเขาก็สามารถที่จะต่อสู้ได้ อย่างแน่นอนนะเพราะก็เปรียบเสมือนกับคนเรานี่แหละนะถ้าเรามีความแข็งแรงนะมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีก็เชื่อว่านะเราก็สามารถที่จะต่อสู้กับโรคภัย นะฮะเชื้อโรคต่างๆได้นั่นเองนะคะพืชกับคนก็ไม่ต่างกันนะตัวเขาไม่แข็งแรงก็เนื่องจากดินเนี่ยฮะ ดินมีปัญหาค่ะ ท่านแก้ไขปัญหาดินก่อน ให้ดินนะอยู่ในสภาวะที่มีความพร้อม นะคะดินมีอากาศ นะดินมีน้ำมีความชื้นนะที่พอเหมาะพอดี นะคะดินไม่มีเชื้อ โรค ดินอุดมไปด้วยจุลินทรีย์ ตัวดี เนี่ยฮะสิ่งพวกนี้ท่านดูแลได้ดีหรือยังนะถ้า สิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่ นะยังไม่ใช่ ยังไม่ตอบโจทย์ พืชก็จะป่วยอยู่นั่นแหละ พืชก็จะป่วยอยู่นั่นแหละนะคะต่อให้มีปุ๋ยดียี่ห้อดังขนาดไหนก็ตาม นะถ้าดินไม่มีความพร้อมนะที่จะ สามารถ ปลดปล่อย นะแร่ธาตุต่างๆนะรากของพืชก็ไม่สามารถที่จะดูดซับดูดซึมไปใช้ได้นะโดยเฉพาะดินที่เป็นกรดดินที่มี ดินที่เสียมากเนี่ยนะดินที่เสียมากเป็นกรดสูงเนี่ยฮะ นะมีแต่ความ ตรึงตัว นะอัดแน่น รากพืชไม่สามารถดูดซับดูดซึมนะไม่มีอากาศเข้าไปถึงเลยจุลินทรีย์ไส้เดือนไม่มีเลยเนี่ยฮะอันนี้ก็ยิ่งเป็นปัญหาหนักนะเลยค่ะตัวท่านเองต้องหันกลับมาแก้ไข ปัญหาดินเสียก่อนฮะ นะคะมา ฟื้นฟูนะคะปรับปรุงดินก่อน เชื่อว่าในท้องตลาดนะ ทั่วไปเนี่ยก็จะมีตัวปรับปรุงดินนะตัวฟื้นฟูดินนะเยอะแยะมากมายแหละค่ะนะมีหลายยี่ห้อหลายแบรนด์นะในส่วนตัวของโครงการของเราเองนะเราก็มีตัวชุดพื้นฐานในโครงการของเราเราเรียก ว่าชุดพื้นฐานนะคะที่จะเข้าไปแก้มุ่งที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่องของดินเสีย พืชป่วยนะคะตัวชุดพื้นฐานของเรามุ่งที่จะเข้าไปนะคะปรับแก้ความเป็นกรดของดิน นะคะ ปรับค่า นะคะ pH ของดินนะคะ ให้ มาอยู่ นะในปริมาณที่มีกรดอ่อนๆให้มีความเหมาะสม นะต่อการเพาะปลูกพืช เข้าไปช่วย ขจัด นะคะแล้วก็ฟื้นฟูดินไม่ว่าจะเป็นตัว แบคทีเรีย นะที่สะสมโดยปุ๋ยเคมีนะตกค้างอยู่ในดินมาอย่างยาวนานนะตัวชุดพื้นฐานของเราก็จะไปปรับแก้นะไปทำลายตัวแบคทีเรียเชื้อราด้วยนะคะเชื้อราที่มาจากปุ๋ย อินทรีย์อย่างเงี้ยฮะนะตัว ชุดพื้นฐานของเราก็จะไปทำหน้าที่ในทันทีเมื่อท่านเกษตรกรหว่านลงไปในดินนะคะแล้วก็มีความชื้นนะมีความชื้น นะมีน้ำละลายเนี่ยนะก็จะทำงานในทันทีตัวชุดพื้นฐานของเรานะยังมีธาตุรองธาตุเสริมด้วยเสริม นะตัวแร่ธาตุอาหารที่จำเป็น นะต่อพืชเนี่ยค่ะเตรียมพร้อมนะไว้ให้รากพืชเมื่อมีความแข็งแรงนะคะตัวไอ้ปรับแก้นะดินเสียดินเป็นกรดแล้วก็ขจัดเชื้อโรคเชื้อราต่างๆเนี่ยแล้วนะตัวแร่ธรรมชาติธาตุรองเสริมของเราก็จะเข้าไปรอนะสแตนบายที่จะทำงานในทันทีเมื่อรากพืชมีความแข็งแรงดูดซับดูดซึมไปใช้ได้ในทันทีเพื่อสร้างความแข็งแรงสร้างความสมบูรณ์ให้กับ ต้น ต้นนะคะลำต้นกิ่งก้านใบ นะคะและในชุดพื้นฐานของเรา นะคะก็ยังเป็นตัวที่จะสามารถนะคะให้ต้นพืชเนี่ยได้แข็งแรง นะจากการ ใช้ นะธาตุรองธาตุเสริมไปดูแล ตัวชุดพื้นฐานของเรานะคะเป็น สิ่งที่สกัด นะมาจากแร่ธรรมชาติ จากภูเขาฮะเป็นหินแร่ เป็นแร่ที่บริสุทธิ์นะคะไม่มีสารตกค้างใดๆนะแล้วก็เป็นสิ่งที่สะอาด นะเหนือกว่าคำว่าอินทรีย์อีกฮะเพราะว่าเป็นอนินทรีย์ นะตัวโรงงานของเรานะเป็น เหมืองแร่ฮะนะขุดลึกมาจากใต้ดินเลยนะคะจาก ภูเขาเลยนะคะตัวโรงงานของเราเองนะคะเป็น ในส่วนของสัมปทานเหมืองแร่นะคะที่ใช้อีก3ชั่วอายุคนก็ไม่หมดนะคะจึงได้นะโรงงานของเราจึงได้จัดทำโครงการนี้ขึ้นมานะเพราะมองดูแล้วนะคะว่าเกษตรกรไทยบ้านเรา นะเริ่มที่จะ มีปัญหาหนักขึ้นเรื่อยๆนะเนื่องจากแก้ไขปัญหาในเรื่องของดินเสียไม่ได้ เชื่อว่าท่านน่าจะทราบนะว่าตัวที่จะมาปรับแก้ในเรื่องของดินเสียเนี่ย มีอะไรบ้างนะ ตัวโดโลไมต์ ซีโอไลท์ปูนมาดปูนขาวพวกนี้เราจัดเต็มมาอยู่ในชุดเลยนะคะ อย่างที่บอกฮะเราเป็น โรงงานนะเหมืองแร่สัมปทานเหมืองแร่ได้เนี่ยนะตัวเรามีแร่ครบถ้วน เราใส่มาเต็มใส่มาจริงใส่มาครบ นะคะก็อยากจะให้ท่าน ได้ทดสอบทดลองนำไปใช้ นะดูแลพื้นที่การเกษตรของท่านดูแลดินของท่าน ให้ดี ก่อน นะพืชที่ท่านปลูกจึงจะ มีความแข็งแรงและให้ผล